สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวซนพามาเก็บเห็ดนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ คือเห็ดฟางที่บ่าวซนปลูกนะครับ ที่เพาะเชื้อเห็ดฟางนะครับ ปลูกเห็ดฟางด้วยกากมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง จะพามาเก็บนะครับ มาเก็บแต่เช้านะครับนี่ เพราะว่าจะเอาไปวัดนะครับ ดอกสวยๆ งามๆ เลยนะครับ นี่นะครับ มาเก็บนำบ่าวซนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ขนาดดูทุกวันนะครับ ยังมีตัวบาน บ่คิดว่ามันจะบานนะครับ โตไม่ทันนะครับ มันดกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ มีแต่เห็ดเลยนะครับ ดกอีหลีนะครับ พี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าจะดกขนาดนี้นะครับ นี่ยังน้อยๆ น้อยๆ เลยนะครับ นี่ครับ มีแต่เห็ดนะครับ ดอกเล็กๆ นะครับ โตบ่ทันนะครับ โตบ่ทันงานวัดนะครับ จะเก็บเฉพาะซุมที่โตนะครับ ดกจริงๆ นะครับ พี่น้อง สำหรับในแปลงนี้นะครับ มีแต่เห็ดเลยนะครับ ขาวโพลนเลย นี่นะครับ ยังเล็กๆ นะครับ ดกๆ นะครับ แต่ว่าในรอบต่อไปนะครับ จะได้เยอะนะครับ ในรอบต่อไปมาดูกันนะครับ ว่าดอกจะใหญ่บ่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ดกอีหลีนะครับ นี่คือแปลงที่ 4 นะครับ ที่บ่าวซนทำนะครับ คือลงทุนไปซื้อกากมันสำปะหลังนะครับ 1 ตัน 250 บาทนะครับ สำหรับราคากากมันสำปะหลังที่ซื้อนะครับ 250 บาทนะ มาเพาะเห็ดฟางได้สี่แปลงนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มนะครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดนะครับ มาเก็บเห็ด มาดูกันนะครับพี่น้อง ว่าจะได้หลายบ่นะครับ ระวังนะครับ เพราะมันมีทั้งดอกน้อย ดอกที่ยังไม่โตนะครับ ในรอบนี้ถือว่ามันโตบ่ทันนะครับพี่น้อง แปลงนี้เราไม่ทำแน่นนะครับ เราบ่ทำแน่นนะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ทีนี้เฮาก็จะมาตัดตีนเห็ด นี่ดอกใหญ่นะครับ พี่น้อง เห็นบ่ นี่นะครับ ดอกใหญ่ๆ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ดูพี่น้อง ใหญ่ขนาดใดนะครับ เฮาก็จะมาตัดแต่งตีนเห็ดนะครับ เพื่อเอาเศษฟางเศษอะไรออกนะครับ เศษดิน นี่นะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ ที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ มาลุ้นกันนะครับ จะได้กี่โลนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะได้เยอะขนาดใดนะครับ พี่น้อง สำหรับในรอบนี้นะครับ รอบนี้จะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ารอบหน้านะครับ พี่น้อง รอบหน้าจะได้เยอะ การันตีได้เลยนะครับ เพราะว่าจากตัวที่มันเล็กๆ นะครับ ดูจากตัวเล็กของเขานะครับ คงอีกไม่กี่วันนะครับ อีกวันสองวันนะครับ พี่น้อง ก็คงจะได้เก็บอีกนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ ก็บ่นานนะครับ พรุ่งนี้ก็เก็บได้นะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ พี่น้อง ฝนตก อากาศเย็นหนาวนะครับ เห็ดก็เลยไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยโตช้านะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ พี่น้อง เศษที่เราตัดนะครับ เศษที่เราตัดนี่ก็บ่ต้องถิ่มนะครับ พี่น้อง ไม่ต้องทิ้งนะครับ เราก็โยนเข้าแปลงให้เป็นอาหารเห็ดในรอบต่อไปนะครับ ดกนะครับ ออกดกติดกันเลยนะครับ เพิ่งตัดได้แค่นี้นะครับพี่น้อง ตัดยังบ่ทันหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับเห็ดในเช้ามื้อนี้นะครับ ก็ในตะกร้านี้นะครับ ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ ที่เก็บในวันนี้นะครับ จะเอาไปวัดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ดอกน้อยๆ ดอกเล็กๆ ยังเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ในรอบต่อไปนะครับ ในรอบต่อไป จะได้เก็บ จะได้หลายกว่านะครับ นี่นะครับ สี่แปลงนะครับ ฝนตกนะครับพี่น้อง อากาศเย็น มันก็เลยโตบ่ทันนะครับ ได้แค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5 กิโลนะครับ ในตะกร้านี้นะครับ 5 กิโลนะครับ สำหรับเห็ดฟางที่เก็บในมื้อนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าอยากดูวิธีทำตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ก็กลับไปดูได้นะครับ ลงคลิปให้ดูตั้งแต่เริ่มทำจนถึงขั้นตอนการเก็บ ขั้นตอนต่างๆนะครับ โดยละเอียดนะครับ จะไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ เอาเห็ดไปวัดก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ